นี่เป็นน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะท่านผู้ชมนี่เป็นน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองซึ่งกำลังเดินขึ้นมาถ่ายทำเป็นคลิปอยู่ในขณะนี้ก็คือน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะฮะ มีถึงเจ็ดชั้นท่านผู้ชมมีถึงเจ็ดชั้น บางทีผมจะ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 บันทึกลงในคลิป อาจจะ ใช้เสียงน้อยลงนะฮะอาจจะใช้เสียงน้อยลงนะฮะ ผู้ชมมาพักผ่อนกันมากเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม นะฝูงชนมานี่น้ำตกชั้นที่สองนะท่านผู้ชมชั้นที่สอง ชั้นที่สองที่ผมนำภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม นี่ชั้นที่สองของน้ำตกเอราวัณนะท่านผู้ชมน้ำตกเอราวัณชั้นที่สอง นี่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมมาเล่นน้ำตกนะฮะมาเล่นน้ำตกกันนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะท่านผู้ชมเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ นี่ชั้นที่สองครับชั้นที่สอง ชั้นที่สองรู้สึกว่าน้ำจะสวยนะน้ำจะสวยกว่าชั้นแรกมากเลย มีทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะท่านผู้ชมที่ที่มามาเที่ยวชม นะน้ำตกเอราวัณ ชั้นที่สองท่านผู้ชม นะชั้นที่สอง บางทีอาจจะหยุด ในการบันทึกเสียงนะฮะเพราะว่าต้องการเก็บภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชม